ผม มามามา แมวสีขาวจอมซนครับ กำลังกินหญ้าครับ ไม่รู้ว่าไม่สบายหรือว่ามาเล่นนะครับ ฝากกดติดตามช่องกำลังทำใหม่นะครับ ตอนนี้ช่อง Water Cat Channel นะครับ เป็นช่องจะถ่ายเฉพาะแมววัดนะครับ เฮ้ย เนี่ย อยู่เฉยๆดิ นี่อยู่ตรงนี้ ถ่ายเฉพาะแมววัดนะครับ นี่ครับ ตัวดื้อครับ ประจำวัดนะครับ ตัวดื้อประจำวัดนะครับ ดื้อสุดๆ เลยครับผม มาแล้ว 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 ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ